เรามาร้านดังนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เพิ่มสาขาจากที่อนุบาลแม่สายมาสันทรายนะคะ ว้าว ร้าน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณลูกค้าตะกร้าอยู่ทางนี้ค่ะเชิญหยิบเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ มีลูกค้าพิเศษมาอีกแล้วนะคะ งั้น ฉันขอเลือกนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้ถ้าจะเป็นอันใหญ่นี่ใส่การ์ดใส่ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นอันเล็กก็ใส่ได้ค่ะ
โอเคค่ะ รู้แล้วค่ะ เพราะว่าเห็นที่สาขาอนุบาลแม่สายเขาบอกกัน
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็ได้แค่หนึ่งตัว แต่ถ้าเป็นตัวเล็กก็ ก็ได้แค่สองตัวค่ะ
อืม ฉันยังไม่ได้จุ่มอันนี้เลยอะอยากจุ่มจัง
เลือกก่อนค่ะว่าเพิร์กกับเมจิกจะเอาสีไหน
สวยจังเลย
แล้วก็เชิญจุ่มได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ ขอกรุณาแม่ค้านะคะ
ได้ค่ะ
เสี่ยงดวงอยากได้พิเศษ แต่กลัวได้ธรรมดา
ได้อะไรคะคุณลูกค้า แพ็คแบบ วี ไอ พี ค่ะคุณลูกค้า
ทำไมฉันโชคดีอย่างนี้ ขนาดสาขาอนุบาลแม่สายฉันอยากได้ วี ไอ พี เลยค่ะ
นี่นะคะ วี ไอ พี เนี่ยมีแค่สองใบเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า
ทำไมฉันดวงดีอย่างนี้เนี่ย
โอเคค่ะ เอากับเอาตะกร้ามาให้แม่ค้าเลยค่ะ ระหว่างรอแม่ค้าแพ็คก็สามารถดูรอบๆร้านได้เลยนะคะ แล้วก็กินเฟรนช์ฟรายได้ด้วยค่ะ
แม่ค้าปากสวยจังเลย แล้วก็หน้าตาสวยมากเลยคะเนี่ย
โอ๊ยตายแล้ว ออกไปหมดเลย
อื ม อร่อยดีนะเนี่ย อืม
มาว่าแม่ค้าปากสวย หน้าสวยงั้นเหรอ อยากไปหยองอยากไปหยอง
อืม
เอาไปให้หมดเลย
ตัวละครนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แต่วันหลังค่อยซื้อแล้วกัน นั่นคือเด็กที่เขาหิวโหยนะคะ ถุงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาหยิบตะกร้าของแถมกันค่ะ อืม อันนี้ก็จะเอาเป็น
เราเอาการ์ดออกมารอเลยนะคะ
ได้
การ์ดบาท
วี ไอ พี ก็จะเอาเป็นคุโรมิ กับคิตตี้ค่ะ
ทำไมมันโชคดีอย่างนี้ได้ วี ไอ พี วี ไอ พี เรามานั่งกินชมกันนะคะ เรามา นั่งชมแม่ค้าแพ็ค กันนะคะ อือหืออร่อยมาก
คน เราก็จะเอามา หนึ่งตัวค่ะ
เขาบอกว่าเขาทำเองเลยนะคะเนี่ย อืม แซ่บอร่อยมาก คุณแม่ค้าคะ
อะไรคะ
คุณลืมเปิดอันนี้ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว อ๋อแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคิดตังค์ทีหลังเนาะ ของแถมเรา ห้าตัวไปเลยจุกๆ
ของแถมทำไมเยอะ
นี่นะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ด้วยนะแบบ original
ลูกค้าพิเศษ คุณแม่ค้าค่ะ มีลูกค้ามาค่ะ
อ๋อ อันนั้นนี่มันน้องฉันเองค่ะน้องฉันนะคะ ฉันเลี้ยงมากับมือค่ะ <laughs> กินเฟรนช์ฟรายได้นะคะ
เออพอดีว่ากินไปแล้วสองชิ้นแล้วมันดูมันๆนิดหน่อยค่ะ ก็เลยพอก่อนนิดนึง
เฟรนช์ฟรายนี่แม่ค้าทำเองนะคะเนี่ย มาผัดเอ้ยไม่มาอันนี้กันค่ะ
อืม ทำไมน้องน่ารัก น้องคุณน่ารักจังเลยคะ
แน่นอนอยู่ค่ะ
มีอะไรติดตาน้องด้วยอ่ะ อุ้ยน้องอยากกินนะคะเนี่ย
อยากกินเหรอเอาไป
น้องชื่ออะไรเหรอคะ
น้องชื่อน้องไข่ต้มค่ะ
ไข่ต้มหนูอยากกินเหรอเลิก
นั่งลงก่อนครับ อุ้ยอะไรติดตามมือนะ
เห็นไหมคะ
โอเค
แม่ค้าบอกแล้ว เอ้ย ลูกค้าบอกแล้ว พอดีว่าหลงหลงลืมลืมเพราะว่าแม่ค้าสวยเกิน
ตายแล้วถ้าพูดถึงตั้งแต่แรกก็แบบก็มันก็ไม่ได้เผลออะไรหรอกนะคะ แต่ว่ามันก็แบบหมดถังไปแล้วอะนะ
อุ้ย
คุณลูกค้าค่ะ
วี ไอพี น่าจะ ค่ะ
ก็ มันไม่ต้องอันนี้หรอกนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
แม่ค้าคนสวยค่ะ
โอ้ยตายแล้ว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 ใส่ไปเลย
เทปนี้เอาทำไม
โอ๊ยเอาเทปอีกเหรอคะได้ค่ะ
อันนี้อะไรอะขอดูด้วยนะคะ
โอ้ยเอาได้เลยนะคะเนี่ย โอ้ยว่าแม่ค้าสวยใช่ไหม เอาไปหมดไปเลยค่ะโอ้โหอันนี้มีเอาเอาไปเลยค่ะสีก็เอาไปเลยค่ะพอดีแม่ค้าใจดีนะคะ
อุ้ยแม่ค้า ทั้งสวยทั้งใจดี โอ้ยใจดีสุดๆเลย
ตายแล้ว เอาไปหมดนี่เลยค่ะ
สวัสดีครับ น้องไข่เต้ม น้องจะกินหนังยางมัดผมเหรอเลิก
โอ้
อุ้ย น่ารักที่สุด
เออตะกี้คุณลูกค้าว่าอะไรนะคะ
แม่ค้าทั้งสวยทั้งใจดีทั้งมีเสน่ห์ค่ะ
ก็เอาไปทั้งกล่องไปเลย
ปอแปะน่าสนุกจริง
เอาไปเลย
อุ้ยสนุก
อยากได้แบบไปหรอคะเอาไปเลยค่ะเนี่ย เอาตะกร้าไปด้วยค่ะ ไม่พงไม่แพ็คมาแล้วค่ะเอาไปทางร้านไปเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะของแม่ค่ะ
เอาเหรอคะเนี่ยอุ๊ยตายแล้วลืม
เอาไปเกือบหมดไม่ได้หรอกมั้งคะ
เออเออ
แม่ค้าต้องแบบว่า
เออขอโทษค่ะขอโทษค่ะคุณลูกค้า เอองั้นก็เดี๋ยวจะแพ็คให้นะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไปรอตอนแพ็คเสร็จกันเลยนะคะเดี๋ยวไปรอตอนแพ็คเสร็จกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ